วันนี้นะครับมาฉีดยานะครับ ใช้โดรนฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ วันนี้ ข้าวยังเล็กอยู่นะครับ เราต้องใช้ ยาเบาๆนะครับ อย่าใช้ยาแรงเกินไปนะครับ ถ้าวางยาแรงเกินไปข้าวอาจจะตายได้นะครับ ถามว่าทำไมต้องฉีดยาไว้ ข้าวยังเล็กอยู่นะครับ เพราะว่า ถ้าหญ้านะครับคุมข้าวเกินไปนะครับ ข้าวมันจะตายนะครับ เพราะนั้นเราต้องรีบป้องกันนะครับ ไม่ให้หญ้ามัน คุมข้าวไว้นะครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ 5-6 ไร่นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ใช้โดรนฉีดนะครับ เพราะว่า คนก็คงจะ ลำบากนะครับ ไม่แพงครับ ค่าจ้างนะครับไร่ละ60 บาทนะครับ ไร่ละ60 บาทเองนะครับ อันนี้สำหรับนี่ครับโดรน บังคับโดรนอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะดูตรงนี้ดูพิกัด control ก็จะบังคับมีเครื่องบังคับตรงนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับต้องมีเครื่องปั่นไฟด้วยครับ อุปกรณ์ แล้วก็มีแบตสำรองไว้นะครับ มีแบตสำรองไว้ สำหรับเปลี่ยนนะครับ อย่างน้อย 5-6 ก้อนนะครับ อันนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 ก้อนนะครับ แล้วก็กับตัวอีกเป็น 8 ก้อน มีถังผสมยานะครับ ผสมยา นี่ไว้ฉุกเฉินนะครับ ไว้ดูดน้ำนะครับ
ตัวละ2,000แต่เก่าใช้ตัวละ800เนี่ยมันจะดีกว่าเก่าแม่ง
อันนี้เป็นนาปีนะครับ นาปี นะครับ ทำนารอบสองนะเขาเรียกว่านาปีนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ โดรนตัวนี้เป็น17 ลิตรนะครับ17 ลิตรนะครับโดรนตัวนี้ อันนี้มาเติมยานะครับ มาเติมยาแล้วก็ต้องเปลี่ยนแบตทุกครั้งนะครับ ตอนที่ออกต้องเปลี่ยนแบตทุกครั้ง ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับกำลังมันตก ทำให้โดรนตกกลางนาได้นะครับ เรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตนะครับ นี่ถอดสายตรงนี้ออก นะครับถอดสายตรงนี้ออก แล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ยาก
ยาวิเศษต้องเก็บเครื่อง
บินต่อครับ มาเปลี่ยนแบตครับรอบนี้ ไปแล้วครับ ฝากติดตามช่องพาทำพารวยด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับ